จะ ไปวิ่งอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อเมริกาก่อนแล้วค่อยวิ่งกลับมานะครับ เราจะเปิด Kaze นะครับ
มายัง
Kaze Bicycle สัญญาณมายังไง แฟนคลับ ผมเชื่อว่าแฟนคลับนั่งดูผมพวก้ผมอยู่แล้วนะครับ
มาแล ว
เราสองคนวันนี้วันนี้พี่เติ้ลหน้าตาเปลี่ยนไป <laughs> อ่าโอเคเราจะเปิดไลฟ์ไว้นะครับ อ่าโอเคก่อนอื่นนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Kaze Live นะครับผมนุกดอยสุเทพครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอิ๋วค่ะ
อุ้ยวันนี้พี่เติ้ลหน้าตาเปลี่ยนไป
วันนี้มาแทนพี่เติ้ลวันหนึ่งนะคะฝากค่ะ
<laughs> อ่ะน้องอิ๋ว แนะนำตัวก่อนอ่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่ออิ๋วนะคะก็คือทำงานอยู่ที่นี่แหละค่ะแต่ว่าก็เป็นแผนกไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเฉลยตอนสุดท้ายบางคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตา
ครับ นี่อ่ะ ได้ข่าว อ่าใครรู้ก็ทายกันเข้ามาใครเป็น เอฟ ซี น้องอิ๋วนะครับใครเป็น เอฟ ซี น้องอิ๋วแล้วก็ทายเข้ามาวันนี้น้องอิ๋วมาพร้อมกับโปรโมชั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
จักรยานรุ่นพิเศษ
ใช่อันนี้รุ่นพิเศษแล้วก็ราคาก็พิเศษด้วยค่ะตัวนี้
ครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูจักรยานแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
ใช่ ใช่
<laughs> ตอนนี้ให้สำหรับผู้ที่แชร์ก่อน นี่นะครับ ผู้ที่แชร์นะครับผู้ที่แชร์แฟนคลับเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอนุรักษ์ครับผมอ่า
สวัสดีค่ะ
อ่านี่สำหรับผู้ที่แชร์นะครับก็จะได้ อันนี้เป็นของขวัญจากน้องอิ๋ว
ใช่ค่ะ
Bicycle Republic
อ่าร่วมกันใช่มีโปรเจกต์ร่วมกันก็เลยแจกร่วมกันค่ะ
ร่วมกัน อืมน้องอิ๋วแจกอะไรครับวันนี้อ่ะนี่
วันนี้เป็นสำหรับคนกดแชร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็เป็นขวดน้ำนะคะจาก เยตินะคะ
ครับ
สนับสนุนโดย Bicycle Republic ค่ะ
ครับอ่า
สองสองรางวัลนะคะสำหรับคนกดแชร์กดแชร์ไลฟ์นี้นะคะ
ครับผม ครับอ่านะสำหรับคนกดกดแชร์นะสองท่าน
ใช่ ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งรางวัลนี่เราจะให้ผู้ที่ทายราคาใช่ไหมเขามีทายราคา
เออ ทายทายราคาจะใช่ค่ะแต่ว่าทายราคาจะมีแจกแจกเสื้อแต่ว่า
อ๋อมีแจกเสื้อด้วย
อ่าเดี๋ยวนี้ให้พิเศษด้วยก็ได้
อ่าอันนี้แถมงั้นงั้นอันนี้เรางี้ไหมเราให้เอ่อที่ทายราคา
ค่ะ
เราให้แจกเสื้อไป
อ่าแจกเสื้อไปอ่ะโอเค
ส่วนสามรางวัลเนี้ยเราให้คนแชร์อย่างเดียวเลย
อ่าโอเควันนี้แจกแชร์เยอะเลยสามรางวัลค่ะทุกทีมีแค่หนึ่งรางวัลสองรางวัลวันนี้สามรางวัลเพราะฉะนั้นแชร์เยอะๆค่ะมาร่วมสนุกกันค่ะวันนี้
ครับ อืม จัดไปนะครับนี่สำหรับผู้ที่แชร์วันนี้ได้สามรางวัลเลยนะ
ใช่ สามรางวัลนะคะ
นี่ นะส่วนท่านที่ทายราคาก็เราไปนับกระทู้นู้นอย่างเดียวนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะคะก็คือในกระทู้อะค่ะหน้าหน้าหน้าเพจ
ครับ
kaze bicycle dot com ตอนนี้กำลังมีทายราคาเรื่อยๆค่ะลูกค้าตอนนี้ทายทายทายมาได้เรื่อยๆ
อืม ครับ อืม ครับผม
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ นี่เลย
ก่อนที่จะเฉลย
อ่ะใครใครยังไม่ทายก็ให้รีบไปทาย
รีบๆเลยนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ
อ่าที่นู่นนะเราไม่ทายที่กระทู้นี้นะกระทู้นี้ให้แชร์อย่างเดียวนะครับ
เฉลยค่ะ กระทู้นี้แชร์นะคะลุ้นของรางวัล
ทายราคาเขาทายกันมาเท่าไหร่บ้างครับน้องอยู่พอจะมี
โอ้มีหลายราคามากเลยค่ะตอนนี้ได
ขอดูหน่อยอยากอยากเห็นอ้ยากเห็น
เลย
คร่าว
นี่ค่ะ
ๆคร่าวๆนะฮะ เขาทายกันมาโอ้มีแปดหมื่นเจ็ดด้วยอ่ะ
มีค่ะ
มีแปดหมื่นเจ็ดสามหมื่นแปด
มีเป็นแสนก็มีนะคะ
โอ้โหหกหมื่นแปดสามหมื่นกว่าสี่หมื่นก่ว่ากับแปดหมื่นเก้าโอ้โห
ใช
โอ้นี่ราคา
คือคือแบบหลากหลายมาก
ห้าหมื่น ใช่มีโอ้ช่วงราคาที่ทุกคนคิดไว้ในใจ
ใช่ อืม
เนาะสำหรับโปรโมชั่นจักรยานคันนี้นะฮะที่น้องอิ๋ว
ใช
นำมาไลฟ์วันนี้นะครับอ่ะทีนี้
่ ค่ะ
นี่ครับพี่พี่ใบเตยถามว่า
ค่ะ
ถ่ายที่ไหนครับถ่ายที่โพสต์ที่แล้ว
อ่า ใช่ค่ะจะเอ่อโพสต์นะคะเกี่ยวกับ
เป็น
หัวข้อ Kaze raito ค่ะ
ครับลองไปเปิดที่เพจเนาะเปิด
ใช่ค่ะแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมานิดนึง
ครับอืมเปิดที่เพจ
มีมีตอนนี้มีคนทายประมาณเกือบสามร้อยคนแล้วค่ะ
อ่าอยู่ใต้ไลฟ์เรานี่แหละนะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานก็จะไป
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะทีมงานเช็คละเอียดทุกคนค่ะ
ไป เช็คละเอียดนะฮะตอนนี้มีคนเช็คอยู่ใช่ไหม
มีมีค่ะ
เดี๋ยวพอเวลาเราประกาศราคาไปเรียบร้อยมันจะกลายเป็น final แล้วนะครับ
ใช่
อ่า final เดี๋ยวทีมงานถ้านึกอะไรไม่ออกก็ พอตอนบอกเราประกาศราคาก็ให้โพสต์เลยว่าปิดปิดแล้ว
อืม ปิดปิดการถ่ายแล้ว
อ่าแล้วทายหลังจากนั้นไปก็ไม่ได้ละนะครับ
ใช่
ให้ไปดูที่กระทู้นู้นนะครับเรื่องทายราคานะแต่
ค่ะ
กระทู้นี้เรามีไลฟ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่แชร์ก็แชร์ไปครับมีสามรางวัลนะฮะวันนี้กระบอกน้ำนะครับ แล้วก็ผ้าบัฟจาก Maxxis นะครับอ่ะผู้สนับสนุนก่อนเลยครับวันนี้เรา
ค่ะ
ออนไลน์กันด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับจาก True Move เอช สี่ จี นะครับ แล้วก็ วันนี้ครับ Maxxis นะยาง Maxxis น้องอิ๋วมีของเข้ามาเยอะ
เอ่อมีใช่ค่ะมีมีเดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกค่ะแต่ว่าก็คือมาเร็วไปเร็วเพราะว่าขายดีตัวนี้
ล็อตล่าสุดเพิ่งเข้า ครับก็มี S Pen Icon Cosmark
ใช่ค่ะแอสเพน ใช่ค่ะแอสเพนแชมป์โลกที่แชมป์โลกใช้อะค่ะ
เนาะ อ่านะก็มีทั้ง
อ่า
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ยี่สิบเก้านะครับก็ลองสอบถามมันเข้ามาดูนะครับสั่งเข้ามาได้เลย
แล้วก็ยี่สิบเก้าค่ะ ค่ะสอบถามเข้ามาใน inbox แต่ละเพจได้เลยนะคะ Kaze Bicycle tca Bike ได้หมดเลยค่ะ
ครับ อืม ครับอืม
เดี๋ยวมีทีมงานตอบให้ค่ะ
ใช่เขาอยากให้ตอบเอ้ยอยากให้ถามที่ inbox เพราะว่าเวลา
ใช่
มีแอดมินคอยตอบ
มีแอดมินตอบตลอดค่ะ
ครับอ่านะฮะแล้วก็โจโนแฟตครับนี่
ค่ะ โจโนแฟลตค่ะ
น้ำยากันรั่วนะครับผู้สนับสนุนรายการเรานะครับ
ค่ะ
โจโนแฟตนะครับ
มีหลายผลิตภัณฑ์มากเลยนะคะของโจโนแฟลต
ก่อนเอ่อเราเขาเรียกว่า ก่อนออกปั่นเราก็ต้องสิ่งแรกที่เราต้องทำครับ
ค่ะ
หรือเราจะทำหลังปั่นดีอ่านี่ก่อนออกปั่นก็ใช้นี่ครับ น้ำยากันรั่วเติมไว้ก่อนเลยนะครับ นี่มีสองแบบนะครับอ่าโจโนแฟลตนะนี่กันรั่วเติมเข้าไป
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มี
แล้วก็ต่อด้วย
ทำความสะอาด
อันนี้ทำความสะอาดนะครับ
ใช่
ในส่วนของซักชุดซักหมวกนะครับแล้วก็ ล้างรถนะครับตัวนี้นะนี่ ทำความสะอาดโซ่นะครับ
มีมีหลากหลายมากเลย
อ่าอันนี้ใช้ขัดเงา
อ่าขัดเงาเอ่อเฟรมขัดเงาพวกอะไหล่เนาะได้หมดเลย
ตัวนี้ ครับผม อ่านะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวล้างโซ่ครับล้างโซ่ล้างเฟืองก็ต้องขวดน้ำใสๆสีฟ้านะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ แล้วก็ขวดเล็กๆครับมีขวดเล็กๆผมหาขวดเล็กๆก่อนนี่น้ำยาหยอดโซ่ครับผม
อ่า
นี่น้ำยาหยอดโซ่นะครับในส่วนของ
ก็ เห็นขวดเล็กๆนี้ใช้ได้นานนะคะ
ใช้นานครับเราก็
ค่ะหยดนิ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 ด
หยดตามข้อนะครับ
ใช่ค่ะหยดตามข้อทีละหยดสองหยด
ไม่ใช่ อ่าไม่ใช่รูดไปทีเดียวเลยหมดขวด
<laughs>
<laughs> อ้าวโอเคนะฮะก็ขอต้อนรับอันนี้น้องเมย์นะฮะน้องเมย์ศิริลักษณ์นะครับต้อนรับคุณต้อมโมนะครับต้อมโมนะฮะแล้วก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ใบเตยพี่สมมาตรพี่อุทัยนะครับ
โอ้วันนี้ดูเยอะแยะเลย
วันนี้แฟนคลับเยอะนะครับ ทำไมพอสาวๆมาแล้วแฟนคลับเยอะมากเลยนี่น้องแจ็คก็มาน้องแจ็คสุดหล่อที่ชลบุรีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อืมนะฮะ ผมพี่ใบเตยพี่อนุรักษ์อ้าวขอต้อนรับทุกคนนะครับที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปเราก็มี
แชร์ลุ้นรางวัลนะคะ
ลุ้นรางวัลนะครับอ่ะทีนี้เรามาถึงเรื่องของวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามีน้องอิ๋วพาจักรยานโปรโมชั่นสุดสวยมันหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ เอ่อ
เป็น Kaze Race
คาเซ่เรสไลโต
Raito เนาะ
ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะรุ่นนี้รุ่นนี้คือฮอตฮิตมากตอนนี้
ครับผมอืม อืมขอเดินไปดูใกล้ๆนะครับน้องอิ๋วอยู่ที่นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นนี้ผมเชื่อว่าแฟนคลับหนุ่มๆจะชอบมากนะ หูเบามากเลย แน่นอนครับเราต้องเริ่มด้วยการยกเลย <laughs> เราไม่อะไรนะ
เบามาก
เบาไหม
ยกมือเดียวได้เบาสุด
จ๊ะเอ๋ <laughs> มันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนเวลายกอลูนะฮะ
ๆใช่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่เวลายกขับ full carbon นะฮะ
เออเอออ่ะ
อันนี้มันมาเป็น full อลูแต่ก็ยกได้อยู่นะฮะเพราะว่ารถเบานะฮะยี่สิบเก้านิ้วอ่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นระหว่างที่เขากำลังทายราคากันไปนะครับเราไม่นับใต้ไลน์นี้นะเราไปไปนับที่กระทู้ที่ถ่ายกันอยู่ที่นู่นนะฮะ เรามีหนึ่งเฟรมเป็นเฟรม raito นะฮะเป็นคาร์บอนนะตัวนี้
ใช่ค่ะตัวเฟรมเป็นคาร์บอนค่ะพี่นุก
ปกตินี่เฟรมนี้ เราจำหน่ายกันอยู่ที่ราคาประมาณ
รุ่นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสองหมื่นหก
ก็อยู่ที่ประมาณสองสองหมื่นหกประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อสองหมื่นหกนะครับอ่ะ
ใช่แต่ร้านจะให้มันก็ลดได้นิดหน่อยอ่า
อืมครับผม
ค่ะ ต้องสอบถามที่ร้านนะคะ
อ่า
ค่ะ
ใส่มาพร้อมกับโช้คหน้า
โช้คหน้าเป็นตัวโช้ค Fox นะคะตัว
Fox เอสซี
เออใช่ค่ะ เอส ซี Performance ค่ะตัวนี้
โอ้โห ตัวนี้ปกติเราถ้าซื้อหน้าร้านปกติราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
สักครู่นะคะ
ครับ สองหมื่นถึงไหม
น่าจะอยู่อ่าไม่ถึงค่ะตัวนี้รุ่นนี้เป็นตัว
ไม่ถึง
performance เอ่อไม่ถึงค่ะก็อยู่ที่หมื่นปลายๆนิดๆค่ะใช
อ๋อ อ๋อหมื่นปลายๆนิดๆนะฮะตัวนี้
่
Fox นี่มีปุ่มปรับนะฮะสิบสองสิบสองระดับ
ค่ะมีปุ่มปรับ ใช่ค่ะ
เท่าที่ผมจำได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
มี firm open โอมีตัวกลางด้วยนี่ไง ผมก็จะผมก็ชอบเวลาเป็นโช้คผมก็จะชอบกดให้ทุกท่าน <laughs> พอเป็นล้อ
ทดสอบทดสอบเนาะ
ใช่พอเป็นล้อผมก็จะหมุนให้ทุกท่านนะฮะ นี่ Fox นะครับโอ้โช้คคุณภาพสูงจากสนามแข่งนะครับเฟรมก็เป็นเฟรมระดับโลกที่เราเอาไปแข่ง
อืม
นะฮะใน World Championship เลยใน Seattle Classic ที่อเมริกาต่างๆนะครับอ่ะทีนี้ใส่มาพร้อมกับ
ใช่ค่ะ
cockpit แบบ
cockpit ตัวใหม่เลยค่ะแต่ว่า
ครับ
ปกติเราจะใส่เป็นคาร์บอนเนาะอ่าแต่ว่ารุ่นนี้พิเศษหน่อย
อืมครับผม อ่า
ตัวแฮนด์
ครับ
ค่ะ เป็นอลูตัวเบาค่ะ
อืมองศาดีด้วยนี่ไงอ่ะ
หกองศา
นี่
ใช่
องศาที่นักแข่งเลือกมาแล้วว่า
ใช่
มันใช่
ค่ะ
นะทีนี้มาถึง stem ครับจาก Pearl เหมือนกัน
stem ก็เป็น stem ตัวเบาเช่นกันค่ะ
อึ๊บ นี่
อ่า ตัวนี้ก็เป็น
ครับ
เอ่อลบยี่สิบค่ะ ตัวนี้
นี่ครับ
ใช่
อ่าผมหันให้ดูนี่เป็นเงาเงาเห็นไหมฮะลบยี่สิบนะครับ
ลบยี่สิบค่ะ
โอ้สวยงามนะฮะ
สวยค่ะ ตัวนี้องศาสวย
วาร์ปอ้าววาร์ปมาต่อครับนี่ครับ
ต่อไปก็จะเป็น หลักอานอลูค่ะ ตัวนี้ข้นาด
ครับโอ
สามสิบเอ็ดจุดหก ลาย สังเกตดูลายค่ะ
นี่
สวยมาก
นี่นะครับ
อ่า
ก็เป็นลาย
ดีไซน์ลาย
ดีไซน์ดีมากเลยนะครับ
เพอเพอดีไซน์เพอตัวใหม่ อ่า แบบใหม่
รุ่นล่าสีล่าสุดลายล่าสุดเขาเรียก
ใช่ค่ะลายล่าสุดเลย
ลายล่าสุดนะครับมีโลโก้สวยงามมากเลย
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับเบาะจาก Pearl เหมือนกัน
อ่า ตัวนี้เป็นอานตัวใหม่เลยค่ะปกติเราจะมีตัวเก่ามันจะเป็นสีสีดำอ่า
ครับผม สีขาว
และแถบขาวแต่ตัวนี้เพิ่มความดุดันนิดนึงคือแถบสีดำค่ะ
ครับ
ตัวนี้
อืมนี่อ่ะผมขยับให้เพราะว่ามันต้องมีเงาเงานะครับเห็นไหม
ตัวนี้พิเศษด้วยนะคะเอ่อ
ตรงนี้เป็นเงาเงา
นั่ง เวลา เวลานั่งปั่นไกลๆก็คือก็จะลด ลดความปวด
อืมครับผม
อ่าตัวนี้ก็ลดความปวดได้
เพราะว่าตรงนี้เป็นปีกแบบกว้างนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่จาก Pearl เลยนะมาพร้อมกับชุดเกียร์ นี่ Slam นะครับ
สแลม
Level นะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะตัวนี้เป็น
มีเป็น ถ้าเป็นพวก เอ่อ ชุด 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 ชุดขับอะค่ะ จะเป็น เอ็น เอ็กซ์ ค่ะ
อ๋อ Slam เอ็น เอ็กซ์นะครับนี่
อ่าใช่ แต่ว่าเบรกก็จะเป็น เลเวล ค่ะ ตัวนี้อ่า
อ่าครับผม เอ็น เอ็กซ์ Group Set นะครับ
ห้าสิบ เอ่อ สิบสอง speed เนาะ อ่า สิบสอง speed ใช่
อ่า ก็เรียกว่าถ้าเป็นในกลุ่มของ Slam เนี่ยเขาจะให้เกียร์ชุดแข่งมาเป็นหลักนะครับก็คือ
ใช่ค่ะใช่
สิบสอง speed นะครับ
ใช่ค่ะ
เอ็น เอ็กซ์ สิบสอง speed นี่ผมกดกดให้ดูด้วย ดีไหมดีไหมโอ้อ่ะ
เสียงดังฟังชัด
เสียงดังฟังชัดอ่ะชิป shifter อ่ะหัน shift ให้ shifter อ่ะ shifter ซูมอ่ะซูมซูม
ซูม
ซูมซูมซูมอ่ะนี่นะฮะ
สวยงามมาก
นี่ก็เป็นในส่วนของเบรกเลเวลแล้วก็เกียร์ Slam นะครับ
มันมันดูเข้ากันไปหมดเลยเนาะ
โอ้นี่ มันใช่เลยครับนี่
สวยอ่ะเออ
ตึ๊ดๆนี่ double ครับ double นี่ โอ้โหมันครับผมกดมันเลยครับ <laughs> ส่วนฝั่งซ้ายไม่ต้องมีนะมีแค่เบรกอย่างเดียวนะครับเพราะว่ารถแข่งก็ใช้จานหน้าใบเดียว
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นใบเดียวนะคะ
นะรีดน้ำหนักด้วย ครับผม
สำหรับเป็นนักแข่ง
คันนี้ ใส่มาพร้อมกับขาจานหนึ่งเจ็ด ห้านะครับ
เออใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ใบจานหน้าสามสิบสี่นะครับ นี่สามสิบสี่ฮะ
สามสิบสี่ใบ เออ สามสิบสี่สามสิบสี่ฟัน
สามสิบสี่ฟันนะครับส่วนด้านหลังนี่ แน่นอนครับสนามแข่งครับผม ห้าสิบครับ
อืม
ใหญ่สุดนี่ห้าสิบเลยครับเกียร์ Slam ครับแน่นอนเขาจัดมาแล้วลูกรอกของ Slam นะครับก็ เทคโนโลยีจากรุ่นสูงนะครับมาเดี๋ยวผมบังเงาเงาลูกรอกอ่านี่ครับเงาลูกรอกนะครับนี่ก็เป็นลูกรอกใหญ่ลูกรอกใหญ่เนี่ยเขาก็ออกแบบมาแล้วนะครับว่า มันช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์แล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ย ดีขึ้นนะครับนี่เป็นลูกรอกแต่ง อ่ะ ทีนี้ <coughs> มาในส่วนของล้อครับน้องอิ๋ว
ล้อตัวนี้เป็น Easton เอ อาร์ ยี่สิบห้าค่ะ
ดูด้านหน้าครับดูด้านหน้า
Easton เอ อาร์ ยี่สิบห้า เป็นเป็นล้อตัวใหม่นะคะของ
ครับผมปีล่าสุด
ของ ปีล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้น้ำหนักเบา
อือฮึ
แล้วก็ ทน
ครับ
แล้วก็สวย อ่า
อืม มาพร้อมกับดุมโชเส้น
ดุมโชว์เส้นค่ะตัวนี้
นี่ครับ
อ่า
นี่นะฮะดุมโชเส้น
ใช่โชว์เส้น
ซี่ลวดครับ
ซิโรซาปิมค่ะตัวนี้
แน่นอนซี่ลวดสนามแข่งโอ้โห่
ใช
ส่วนขอบนี่ก็จะเป็น Easton เอ อาร์ ยี่สิบห้า ปีล่าสุดนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ ใส่มาพร้อมกับยาง Maxxis
ยางแมซิรุ่น เออ
Aspen นะครับ
ใช่ค่ะ รุ่น Aspen ค่ะ
สองจุดหนึ่ง นะฮะ นี่
ที่ที่เราโฆษณาเมื่อกี้เลย
ครับผมเรียกว่าใส่ของสนามแข่งมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้คือจัดเต็มลงสนามได้
ใช่เนี่ยไปอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะแน่นอนครับตามสูตรครับ ผมเพื่อแฟนคลับนะครับ
<laughs>
ฟังเสียงโม่
สุดยอด เสียงดังฟังชัด
โอ้โห อันนี้หมุนมือเบาๆนะ
<laughs>
ลื่นดีไหม สุดๆอันนี้ไม่ยอมหยุดนะฮะผมขออนุญาตเบรก่แล้วกัน
แจ่มมาก ใช
ไม่งั้นนานนะหมุนนานหมุนนานอ่ะ เด็ดๆแบบนี้นะเฟรม raito แบบนี้นะฮะแล้วก็นักกีฬาเราตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็มีครบกันแทบแทบทุกคนเพราะว่า
ใช่ค่ะ
KAZE เราให้นักกีฬามีรถสองประเภทเนาะ
อ่าใช่ มีทั้งภูเขาแล้วก็เสือหมอบเนาะ
ครับผมแล้วก็เสือภูเขาก็จะมีทั้ง
ค่ะ
hardtail แล้วก็ full sus นะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
raito ก็ ขายดีมากเนาะล็อตล่าสุดเข้ามาแล้ว
ใช่ รุ่น รุ่นนี้นักกีฬา
ล่าสุดน้องเฟรม
ล่าสุดน้องเฟรมค่ะน้องเฟรมค่ะ
น้องเฟรมนะฮะ เอ่อตอนนี้เก็บตัวอยู่ที่แคมป์เชียงใหม่
อ่าเก็บตัวอ่า
เห็นรูปไปแล้วเมื่อเช้า
ใช่ค่ะเห็นเปิดตัว
หน้าเหมือนเกาหลีเลย
อ่าหล่อเนาะ
<laughs> หน้าตาเกาหลีเลยนะน้อง่
ใช
ก็เดี๋ยวเราจะตามไปเชียร์ที่แคมป์ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
อีก อาทิตย์หน้านะโดยประมาณอาทิตย์หน้าอ้าวรุ่นนี้โปรโมชั่นทายกันไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าน้องอิ๋ว
ทายไปถึงไหนแล้วเอ่
ลองดูนะฮะว่าเขาทายกันไปถึงไหนแล้ว
ย แล้วแล้วอีกอีก
อ่าตัดภาพไปที่น้องอิ๋วครับ
เดี๋ยวอิวดูเดี๋ยวอิวดูแป๊บหนึ่งนะคะ
ตัดภาพไปที่น้องอิ๋วนะครับ
สักครู่นะคะ
เขาทายกัน ใกล้จะจบหรือยังบอกทีมงานนะฮะ ทีมงานเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะ
ให้ทีมให้ทีมงานเตรียมตัว
เตรียมตัวนะครับ
ดูดูผู้โชคดีที่ทายผลถูกค่ะ
อ้าวนะครับตอนนี้เราก็จะดูในส่วนของ ไลฟ์ไปด้วยนะครับแล้วก็ดูที่ทายผลกันไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะไม่รู้
ตอนนี้ถ้าดูจากคำถามนะยังไม่มีนะฮะ
ค่ะ ยังไม่มีเนาะ
ยางขนาดอ๋อถามขนาดหน้ายางครับอ้าวยางยี่สิบเก้านิ้วนะฮะหน้ายาง
อ๋อ
สองจุดหนึ่งครับผม
ใช่ใช่ค่ะสองจุดหนึ่งค่ะตัวนี้
ครับ แล้วก็อ่าพี่ตุ้มครับอ่าสวัสดีครับนะครับพี่คนตัวดำสวัสดีนะครับอ่า อ่าพี่เสรีสวัสดีครับอ้าวพี่อ๋องนะครับมากันครบเลย
สวัสดีค่ะ
พี่เติ้ลครับเติ้ลอันนี้เติ้ลไม่ใช่เติ้ลเรานะฮะ
อ๋อ
จริงๆวันนี้พี่เติ้ลโดดงานไปทำอะไรสักอย่างนะฮะ เสือภูเขา
วันนี้พี่เติ้ลติดภารกิจนะคะ แฟนคลับ
อ่า นี่แฟนคลับมากัน อ่านี่แฟนคลับน้องอิ๋วไหมฮะนี่คุณพุทธิพงษ์เนี่ยพี่ต้อมไพลิน
พี่ต้อมสวัสดีค่
นะ
คิดถึง
อ่านะเอามีคนไทยที่กระทู้นี้ด้วยอ่ะว่า
อ๋อไปทายที่กระทูเอ่อก่อนหน้านี้นะคะที่ให้ทายผลนะคะจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
เขียนกำกับไว้ว่าทายผลที่ที่ที่โพสต์นี้ใช่
ครับผมอ่า
ตอนนี้ก็มีทายประมาณ
สามร้อยกว่า
โอ้สามร้อยกว่าแล้วค่ะ
ครับโอ้ไปโน่น
อ่ะเกือบสามร้อยละ
อ่าใกล้แล้วนะเดี๋ยวน้องอิ๋วจะเป็นผู้เฉลยนะครับว่า ราคาจักรยานคันนี้นะแต่งแบบสนามแข่งแบบเนี้ยแต่ว่ามีเฟรมเป็นคาร์บอนสนามแข่งนะครับแล้วก็อย่างอื่นเราก็ใส่โช้ค
ใช่
Fox ใส่ล้อต่างๆเป็นอลูแต่เป็นองศาแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราใกล้จะเฉลยละทีมงานเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้ก็มีคนถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวทีมงานจะชั่งไว้ให้แล้วมาตอบ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยไปนะคะ
นะครับไปพร้อมๆกันนะอ่ะระหว่างนี้เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนี่ มาดูว่า feeling feeling มาดูเอา feeling ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะผู้ใช้งานนะโดยทั่วๆไปนะครับอย่างเงี้ยเฟรม สองหมื่นห้าพัน เข้าไปละชุดเกียร์ก็อยู่ประมาณสัก แปดเก้าพัน
อ่าใช่
แปดเก้าพันละก็ สองหมื่นหกพัน ละเฟรม สองหก สอง สองหกกว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เกียร์อีก แปดเก้าพัน ก็สามกว่าละ
อ่า อ่าสามกว่าแล้ว
สามกลางๆไปแล้วนะสามกลางๆเกือบสี่เข้าไปละนะครับล้ออย่างเงี้ยสนามแข่งแบบนี้ก็จะประมาณหมื่นหนึ่งโดยประมาณนะครับ
ชุดล้อ
อ่าก็ไปสี่กว่าแล้วนะครับสี่กว่าเกือบทะลุห้าไปแล้ว แล้วก็
โชคโชคค่ะ
โชคอีกโชคอีกหมื่นกว่า
อ่าโชคก็หมื่นปลายปลายอืม
นี่ปาเข้าไปหกหมื่นแล้วนะที่คุยกันอยู่
ถ้าตามปกติเนาะราคาปกติใช
หกกว่าแล้ว
่
พอรวม cockpit นั่นนี่นู่นนะฮะก็อยู่ประมาณถ้าถามผมผมก็กะว่าประมาณสักหกหมื่นห้า
ขึ้นหกเลยอะค่ะ
อ่าหกหมื่นห้าโดยประมาณนะครับเพราะรว่มยางยางนี่ก็เป็นของดีนะครับสนามแข่งเลยนะหกหมื่นห้านะครับกับน้ำหนักก็ประมาณนี้นะครับถือมือเดียวแบบ
นายต้องขึ้นหก ใช ค่ะ
วิ่งแบกข้ามอ่าห้วยข้าม
สบายเลย
สบายๆนะครับก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องใส่บ่าแบกหามนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ต้องใส่บ่าแบกหามนะ
<laughs> คือแบบไม่ต้องหอบหืด
อ่าไม่ต้องหอบหืดนะครับ
ใช่
ถือสบายๆนะฮะก็ประมาณเนี้ย
ดูความชิลค่ะ
นะครับอืมเนี่ย
ถือมือเดียว
ประมาณเนี้ยนะอ่าเนี่ย อ่ะเขย่าเขย่าเขย่า
แต่เฟรมเฟรมที่เห็นเป็นไซส์อะไรคะ
อ่าสิบเจ็ดจุดห้าครับไซส์สิบเจ็ดจุดห้านะครับอ่านี่นะ
สิบเจ็ดจุดห้านะคะองศาสวยมาก
อืมก็ประมาณนี้แสดงว่าเวลาผมยกอลูนี่มันเบามาก <laughs> ตอน อ่าเป็นเฟรมคาร์บอนก็จะเบาไปอีกระดับหนึ่งนะแต่ทีนี้ราคาเฟรมคาร์บอนก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
อ่ะเนี่ยใครอยากแต่งรถแบบเนี้ย แล้วก็เขาเรียกว่า ยังไม่ได้ต้องการ คาร์บอนแบบ full carbon เลยนะล้อคาร์บอนนั่นนี่นู่นหรือว่ามี
อ่า
budget แบบเตรียมไว้สักหกหมื่นประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ
ก็ให้จัดแบบนี้ได้นะฮะปรึกษาเราได้
จัดแบบนี้ก็คือ คุ้มอ่ะ
คุ้มคุ้มมากนะครับ
คุ้มใช่
หรือถ้าใครนึกแนวทางไม่ออกก็นี่แหละให้มาดูแบบนี้นะครับว่าจะแต่งรถยังไงใส่องศาแบบไหนนะฮะแฮนด์
ใช่ค่ะ เอาเอาเอาให้ดูเป็นแนวทางอ่า
ให้เป็นแนวทางให้เป็นแนวทางหรือจะโทรมาปรึกษาเราก็ได้
ใช่ค่ะโทรมาปรึกษาก็ได้ค่ะ
อ่ามี budget เท่านี้ใส่อะไรได้บ้างหรือว่าจะ save ตรงไหนไปไปบ้างอะไรแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ้าวถึงเวลาที่ใกล้เราจะเฉลยละใกล้จะเฉลยก่อนอื่นนะ
เฉลย
เราต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้แขกรับเชิญเราเนี่ยเป็น guest พิเศษนะครับ ก็คือน้องอิ๋วเนี่ยปกติจะไม่ไม่ได้มาร่วมรายการเราบ่อยๆนะ ทีนี้ <coughs> หลายๆคนให้ฉายาน้องอิ๋วนะครับว่าเป็นนางฟ้านะครับ นางฟ้าแห่ง ตลาดออนไลน์ครับ ตลาดออนไลน์จักรยาน
ใช่ค่ะก็ปกติก็จะอยู่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
ในส่วนของ
ในส่วนของเอ่อ
ตลาดออนไลน์
ใช่ค่ะออนไลน์ประมูล
ครับ ครับ
ค่ะ
มีห้องออนไลน์
มีมีค่ะ
ปกติก็จะออนไลน์อยู่ในนั้นเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าที่แฟนคลับเข้ามาแชทแชทคุยเนี่ยอยากคุยกับน้องอิ๋วต้องไปคุยในห้องนั้นเลย
ก็ <laughs> ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมีหลายคนแหละแต่ว่าก็ถ้าเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ
ครับ
อยู่ก็จะอยู่ standby
เอา standby ในสองห้องนะมีสองห้องใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ มีใช่ค่ะมีมี
มีชื่อห้องอะไรบ้างครับ
เพจใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่
Kaze Bicycle ค่ะ
ในที่เป็นตลาดออนไลน์ครับ
อ๋อแต่ออนไลน์
มีสองห้อง
ก็จะเป็น pearl
กลุ่ม pearl
กลุ่ม pearl
อ่าครับผม
ค่ะ pearl นิปปอนเพจ pearl นิปปอนนะคะแล้วก็มีคาเฟ่
ครับอ่า คาเซ่นะครับที่เป็นตลาดออนไลน์แล้วส่วนของ
ค่ะใช่ ส่วนใหญ่
Bicycle Republic นี่เป็นน้องอิ๋วตอบด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็จะมีน้องเอกค่ะ
อ๋อจะเป็นอีกคนนึงน้องเอก
ใช่ น้องเอก
เดี๋ยวเราจะพาน้องเอกมาอีกนะฮะแล้วก็มาแนะนำในส่วนของร้านออนไลน์ตลาดออนไลน์
ค่ะ
ทีนี้ของน้องอิ๋วเนี่ยใครอยากคุยกับน้องอิ๋วนะครับก็ให้ add ไลน์ส่วนตัวใช่ไหม
ได้ค่ะ
นะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะว้า ไม่ใช่ค่ะ add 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 ถ้าอยากสอบถามเกี่ยวกับรถหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ให้ add ครับ
add มาได้ค่ะที่ at tca bike เติม s ด้วยนะคะ
ครับอ่าถ้าอยาก
เดี๋ยวใส่รายละเอียดไว้ข้างล่าง
อ่านั่นแหละครับถ้าอยากเข้าตลาดออนไลน์นะครับเข้าร้านมือสองหรือต่างๆนะครับในส่วน
ใช่
product ต่างๆ
ค่ะ
ก็ให้เข้ามานะฮะแล้วก็ถามไว้ใต้ไลฟ์ก็ได้นะเดี๋ยว
ค่ะหรือโทรมาก็ได้ค่ะ
อ่าโทรมาก็ได้ที่เบอร์นี่แหละด้านข้างด้านล่างเนี่ยนะเขามีเบอร์ให้ครับ
ได้ อ่าอ๋อมีใช่ค่ะตามนั้นเลยค่ะ
นะฮะ
ข้างล่างเลย
อยากคุยกับแอดมินอิ๋วก็ request ไว้นะกด add แล้วก็บอกว่าอยากคุยกับแอดมินอิ๋วนี่ <laughs> นะแอดมินอิ๋วก็จะคอยมานั่งตอบให้นะฮะอ่าทีนี้ถึงเวลาต้องเฉลยแล้วครับราคาจักรยานคันนี้ในมุมมองของผู้ใช้งานอย่างผมนะผมมองว่าอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน โดยประมาณ
อืม
สำนักแต่งของ kaze Custom Factory จัดมาแบบนี้ ได้แบบนี้เลย
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า
จะเฉลยละ
เฉลยนะคะ
ครับผม
ราคาคันนี้นะคะจัดเต็มแบบนี้นะคะอยู่ที่ห้าหมื่นเอ่อห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน บาทโอ้ประหยัดไปเป็นหมื่นเลยจากที่ผมประเมินไว้
จากที่เมื่อกี้ประเมินไว้หกหมื่นนะคะเนาะ
ใช่ผมประเมินไว้หกหมื่นห้าพันโดยประมาณนะ
ใช่
ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอยากได้แบบนี้ต้อง
ค่ะ บางคนเตรียมงบไว้แบบอุ้ยแบบเป็นใช่อุ้ย
เป็นแสน บางคนเตรียมไว้เป็นแสน ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงค่ะห้าหมื่นห้าพันบาทปังแล้วก็
ไม่ถึงนะครับ
save งบเราไปอีก
ใช่นะ
ใช่เผื่อไปแต่งนู่นแต่งนี่
อยากไปแต่งนู่นแต่งนี่แต่ผมว่า
หรือว่าซื้อแบบอ c เซสซอรี่อะไรอย่างงี้เนาะเอา
ใช่ใช่เสื้อผ้าหน้าผม
ใช่ค่ะคือมันก็ประหยัดงบส่วนอื่นได้
เนาะ ครับอ่านะใครอยากได้แบบนี้นะครับเอาตัดภาพไปที่ทั้งคันเลยนะฮะเดี๋ยว ชมภาพนี่ตัดภาพไปแบบนี้เลยนะโช้ค Fox สนามแข่งนะครับแล้วก็เฟรม raito นะครับ Kaze Race คาร์บอนนะครับ แล้วก็ cockpit จาก pearl นะล้อคุณภาพสูงจาก Easton เอ อาร์ ยี่สิบห้า ปีล่าสุดนะครับ สองพันสิบเก้า แล้วก็ ยางนะครับสนามแข่ง S Pen นะครับ ยี่สิบเก้า นิ้ว สองจุดหนึ่ง นะ
อืม
อยากได้สเปคแบบนี้จัดเลย เกียร์นะฮะ เกียร์ก็อยู่ที่ Slam เอ็น เอ็กซ์ นะเป็นเกียร์สนามแข่ง
ค่ะ Slam เอ็น เอ็กซ์ ค่ะรุ่นนี้
นะครับอ่ะทีนี้ห้องประมูลตอนนี้ก็จะมี
อ่าตอนนี้ห้องประมูลอ่าขอขอฝากนะคะ
อ่าฝากฝากครับฝาก
ค่ะตอนนี้ก็คือจะมีห้องประมูลอยู่สองห้องนะคะ
ครับผม
ก็คือจะมีห้องเอ่อสำสำหรับเอ่อเป็น ประมูลจักรยาน
ครับ
อะไร
ครับ
อันนี้ก่อนจักรยานอะไร
ครับผม
เฟรมที่แบบเอ่อมีมีตัวโชว์มีตำหนิเอ่อของของ
เป็นตัวโชว์ เป็นตัวโชว์ครับ มีรอยนิดหน่อยก็เป็นตัวโชว์เวลาขยับเคลื่อนย้าย
ใช่ในส่วนของ ใช่ค่ะในส่วนของ tca ก็คือจะเป็นกลุ่มห้องห้องประมูลเอ่อสินค้ามีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีซี
ครับ
เอ ค่ะเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องเอ่อเกี่ยวกับเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นของของของมีตัวโชว์ใช่เป็นตัวโชว์
อีกห้องครับ ตัวโชว์ของเขา ตัวโชว์ของเขาในส่วนของ Bicycle Republic
เอ่อ บางบางสินค้าบางชนิดค่ะคือไม่มีตำหนิเลยแต่ว่าอาจจะเป็นตัวโชว์อาจจะฝุ่นเกาะนิดหน่อย
ครับ อืมครับผม
เราก็มาประมูลในราคาที่แบบเริ่มต้นที่แบบ
ครับ
ต่ำอ่ะ
อืมครับผมก็ล่าสุดนี้ประมูลอะไรกันไปเห็นแวบๆนะฮะ
จริง มีล้อค่ะเป็นล้อล้อปูไหล
มีล้อ มีเฟรมด้วยใช่ไหม
มีเฟรมด้วยค่ะเฟรม
นะฮะ ก็หลายๆคนอยากเข้าห้องประมูลก็ request เข้ามานะเดี๋ยวเขา
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้
ฝากลิงก์ไว้ให้นะครับ
ค่ะ
เอามี เอฟ ซี น้องอิ๋วมาแล้วเนี่ยนะครับ อ่าใครเป็น เอฟ ซี น้องอิ๋วก็กดหัวใจส่งกันเข้ามานะครับ นะ
ค่ะ
อ่าพรุ่งนี้จะเจอกับพี่เติ้ลหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้แขกรับเชิญ
ใช่เดี๋ยว <laughs> หรือว่าจะมีแขกรับเชิญคนไหน
มีผมก็จะเปลี่ยนแขกรับเชิญมาเรื่อยๆนะ
มีไหม <laughs>
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกาศผลกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ raito คันนี้นะครับอยู่ที่
น่าจะมีคนถูกเยอะนะ
มีเนาะ
ค่ะน่าจะมีคนถูกถูกถูกบ้างแต่ว่าบางคนเขาก็ทายไปเกินนี้เพราะมันรถมัน
น่าจะมีแหละ ห้าหมื่นห้า ครับ
เกินราคานะคะเออ
เพราะส่วนมากเนาะส่วนมากอย่างผมมองเป็นผู้ใช้งานอย่างเงี้ยผมก็มองอยู่ที่
ใช่ ค่ะ
หกหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะ
ค่ะ
อันนี้เขามาประกอบได้ในสเปคนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะใครอยากได้ก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับอ่ะผู้ที่แชร์เดี๋ยวเราก็จะมาให้เดี๋ยวปิดละเดี๋ยวปิดละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครยังไม่แชร์รีบแชร์นะเพราะอย่างน้อยแชร์ในวินาทีสุดท้ายก็ยังทันนะครับ
แชร์นะคะ ใช่ค่ะ
วินาทีนี้ยังทันนะครับสำหรับในส่วนของ กระบอกน้ำนี่นะฮะ นี่
แล้วก็ภาพบัฟนะคะ
ผ้าบัฟนะครับจาก Maxxis นะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าววันนี้นะฮะน้องอิ๋วมีอะไรฝากแฟนๆไหมครับ
ก็
ขอกำลังใจ
<laughs> ก็เอ่อถ้ามีไลฟ์เอ่อก็คืออยากให้กดกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงาน <laughs> เป็นกำลังใจให้เอ่อ
ครับ ครับ อืมครับผม
เอ่อทีมงานแล้วก็แบบเดี๋ยววันไหนมีเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็จะแจกตลอดอืม
ครับ อืมนะฮะก็ฝากน้องอิ๋วด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดเป็นแฟนคลับน้องอิ๋วก็แชทกันเข้ามานะแชทเข้ามาสั่งซื้อเยอะๆคุณจะได้คุยกับน้องอิ๋วทั้งวันทั้งคืนนะฮะอยากคุยกันเยอะๆก็ต้องสั่งซื้อของเยอะๆนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เราจะส่งด่วนเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากเราส่งด่วน
ส่งด่วนแล้วก็ส่งไวด้วย
ส่งไวนะอ้าววันนี้ก็ท้ายไลฟ์แล้วนะครับครบถ้วนกระบวนความนะครับเดี๋ยวเราพบกันไลฟ์หน้านะครับแล้วก็ฝาก
ค่ะ ค่ะ
teaser อื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอต่างๆนะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยเข้าไปในที่เพจเรานะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับผมนุกดอยสุเทพครับ
ค่ะ ยู ที ซี เอ ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจอกันครับโอเค
สวัสดีค่ะ ยังเออ
ปิดยัง
ตากึกตากึกกักกัก
โอเค ป่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย สวยหน้าคมมากเลยอ่ะในกล้องอ่ะนี่แบบ
จมูกอ่ะ
<laughs>